สวัสดีครับ สมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านนะครับ มาพบกับสมาชิกท่านผู้ชมกันในคลิปนี้ ผมก็มีหวยฮานอย งวดประจำวันที่ 12 พฤศจิกายน 2564 ลงคลิปให้สมาชิกท่านผู้ชมที่กำลังหาข้อมูลแนวทางหวยฮานอย ทั้ง 3 ฮานอยครับฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย VIP ผมก็จะมีเลขสูตรที่คำนวณสรุปเลขเด่นประจำหลักร้อย หลักสิบหลักหน่วย จับคู่ชุด 3 ตัว 2 ตัวบนและ 2 ตัวล่าง ให้สมาชิกท่านผู้ชมดูเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจครับ คำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้แนะนำการสรุปเลขเด่น ประจำหลักร้อย หลักสิบหลักหน่วยหวยฮานอย จับคู่เด่น 3 ตัว 2 ตัวบนล่าง เพื่อหาเลขชุดเด่นเป็นแนวทางการซื้อสลากหวยฮานอยพิเศษ ปกติ VIP เท่านั้น โปรดใช้การพิจารณญาณ ในการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ มาสรุปผลการออกสลากหวยฮานอยงวดประจำวันที่ 11 พฤศจิกายน 2564 กันก่อนครับ ผลการออกสลากหวยฮานอยพิเศษทำการออกในเวลา 17:15 น.ถึง 17:30 น.รางวัลเลขท้าย 4 ตัวออก 6097 เลขท้าย 3 ตัวบน 097 2 ตัวบน 97 เลขท้าย 2 ตัวล่าง 09 ผลการออกสลากหวยฮานอยปกติทำการออกในเวลา 18:15 น.ถึง 18:30 น.รางวัลเลขท้าย 4 ตัว ออก 3422 เลขท้าย 3 ตัวบน 422 2 ตัวบน 22 เลขท้าย 2 ตัวล่าง 24 ผลการออกสลากหวยฮานอย VIP ทำการออกในเวลา 19:15 น.ถึง 19:30 น.รางวัลเลขท้าย 4 ตัวออก 7804 เลขท้าย 3 ตัวบน 804 2 ตัวบน 04 เลขท้าย 2 ตัวล่าง 01 นี่คือผลการออกสลากหวยฮานอยพิเศษปกติและ VIP งวดประจำวันที่ 11 พฤศจิกายน 2564 ครับ มาสรุปเลขเด่นประจำหลักร้อย หลักสิบและหลักหน่วย จากการนำเลขท้าย 3 ตัวบนของหวยฮานอยปกติซึ่งออก 422 มาเป็นแนวทางการคิดการคำนวณหาเลขเด่นในแต่ละหลักครับ หลักร้อยครับ ผมนำเลข 4 คำนวณหาเลขเด่นประจำหลักร้อย ได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณ 4 ตัวครับใน 4 ตัวมี 1 มี 5 มี 6 มี 0 ครับ 1560 เป็นเลขเด่นประจำหลักร้อย หลัก 10 ครับผมนำเลข 2 คำนวณหาเลขเด่นประจำหลัก 10 ได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณ 4 ตัวครับใน 4 ตัวมี 1 มี 3 มี 6 มี 8 ครับ 1368 เป็นเลขเด่นหลัก 10 ครับหลักหน่วยครับผมนำเลข 2 ครับคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักหน่วยได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณ 4 ตัวครับมี 1 มี 4 มี 6 มี 9 ครับ 1469 เป็นเลขเด่นหลักหน่วยครับนี่คือเลขสูตรที่คำนวณได้นะครับหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยหวยฮานอย ในงวดประจำวันที่20ในงวดประจำวันที่ 12 นะครับพฤศจิกายน 2564 มาดูการจับคู่ชุด 2 ตัวบนครับผมจะนำหลัก10ครับ 4 ตัว 1 3 6 8 จับคู่กับหลักหน่วย 4 ตัว 1 4 6 9 จะได้ชุด 2 ตัวบนดังนี้ครับ 1 วางหลัก10จับคู่หลักหน่วย 4 ตัว จะได้ 1 1 1 4 1 6 1 9 3 วางหลัก10จับคู่หลักหน่วย 4 ตัว จะได้ 3 1 3 4 3 6 3 9 6 วางหลัก10จับคู่กับหลักหน่วย 4 ตัวจะได้ 6 1 6 4 6 6 6 9 8 วางหลัก10จับคู่หลักหน่วย 4 ตัวจะได้ 8 1 8 4 8 6 8 9 ทั้งหมด 16 ชุดครับเป็นเลขชุด 2 ตัวบนชุดตรงๆที่ยังไม่ตัดครับ ส่วนชุดที่ผมจะตัดสรุปชุดเด่นให้สมาชิกได้ดูนะครับมาดูหลัก 10 นะครับ หลัก 10 4 ตัว 1 3 6 8 ครับ 1 3 6 8 ผมเน้นเลข 1 ครับ เน้นเลข 1 เน้นเลข 3 เน้นเลข 6 ครับเน้น 1 กับ 6 นะครับ หลักหน่วย 4 ตัวครับ 1 4 6 9 ครับ 1 4 6 9 ผมเน้นเลข 4 ครับ และเน้นเลข 9 ครับ 2 ตัวครับ ผมจะนำหลัก 10 นะครับ 2 ตัว 1 กับ 6 ครับนำมาจับคู่กับหลักหน่วย 2 ตัว 4 กับ 9 จะได้ชุดเด่น 2 ตัวบนจากทั้งหมด 16 ชุดนะครับจะเหลืออยู่ที่ 4 ชุดครับ ใน 4 ชุดเด่นก็จะมี 1 4 1 9 6 4 6 9 1 4 1 9 6 4 และ 6 9 ครับเป็น 4 ชุดเด่นนะครับจากการสรุปตัดมาจากที่ 16 ชุดนะครับนี่คือชุดเด่น 2 ตัวบนครับส่วนในชุด 3 ตัวนะครับ หลักร้อย 4 ตัว 1560 ครับ 1560 ผมเน้นไปที่เลข 1 ครับดึงเลข 1 ครับ ดึงเลข 6 ครับ 2 ตัวครับวางหลักร้อยนำมาจับคู่กับชุดเด่น 2 ตัวบน 4 ชุด 1 4 1 9 6 4 6 9 จะได้ชุด 3 ตัวบนหวยฮานอยดังนี้ครับในชุด 3 ตัวบนหวยฮานอยครับ 1 วางหลักร้อยจับคู่ชุดเด่น 2 ตัวบน 4 ชุดครับจะได้ 1 1 4 1 1 9 1 6 4 1 6 9 6 วางหลักร้อยจับคู่ชุดเด่น 2 ตัวบน 4 ชุดครับจะได้ 6 1 4 6 1 9 6 664นะครับ669ครับ664ครับ669และ664ครับทั้งหมดนะครับ มีด้วยกัน8ชุดครับ มีด้วยกันทั้งหมด8ชุด เป็นชุดเลขท้าย3ตัวบนนะครับจากการสรุปจับคู่ได้8ชุดครับ ใน8ชุดนี้ครับใน8ชุด ชุดเด่นครับผมเน้นไปที่669ครับ ชุดเด่น เน้น669นะครับนี่คือชุดเด่นครับส่วนชุดรองครับ ในชุดรองผมเน้นไปที่614ครับ ดึง614ครับนี่คือชุดเด่นในชุดรองครับในชุด3ตัวบนครับจากทั้งหมด8ชุดครับ ใน8ชุดนี้เน้น669และ614ครับส่วนในชุด2ตัวบนครับ ชุด2ตัวบนชุดเด่นคือเน้น69ครับชุดรอง614ครับ ชุดรองเน้น14ครับนี่คือชุด3ตัวและ2ตัวบนหวยฮานอยครับ มาได้ทั้ง3ฮานอยเลยครับพิเศษปกติและ VIP ครับแนวทางสูตรคำนวณผมเน้นไปที่ฮานอยปกติรอบ 18:15 น.ถึง 18:30 น.ครับ มาดูชุดเลขท้าย2ตัวล่างกันต่อครับในชุดเลขท้าย2ตัวล่างหวยฮานอย ปกติงวดล่าสุดนะครับออก24ครับ ออก24ผมนำหลัก10คือเลข2ครับคำนวณหาเลขเด่นประจำหลัก10ได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณ4ตัวครับ3580ครับ3580หลักหน่วยครับผมนำเลข4คำนวณหาเลขเด่นประจำหลักหน่วยได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณ4ตัวครับ1368 1368ครับนี่คือเลขเด่นหลัก10หลักหน่วยครับ จากการนำเลขท้าย2ตัวล่างหลัก10ได้หลักหน่วย หวยฮานอยปกติงวดล่าสุดมาคำนวณหาเลขเด่นนะครับ ในหลัก10 4ตัวครับ3580ครับ3580ผมเน้นไปที่เลข5ครับเน้นไปที่เลข0ครับดึง5กับ0วางหลัก10นะครับหลักหน่วย4ตัวครับ1368 1368ผมเน้นไปที่เลข3ครับเน้นเลข8ครับ ดึง3กับ8วางหลักหน่วยครับผมจะนำหลัก10 2ตัวนะครับ5กับ0จับคู่กับหลักหน่วย2ตัว3กับ8ครับจะในชุด2ตัวล่างหวยฮานอยดังนี้ครับ ในชุด2ตัวล่างหวยฮานอยสรุปจับคู่ได้นะครับก็มี53 58 03 08ครับ53 58 03และ08 4ชุดครับเป็น4ชุดเลขท้าย2ตัวล่างชุดตรงๆครับใน4ชุดนี้ครับชุดเด่นผมเน้นไปที่58ครับชุดเด่นเน้น58ชุดรองไปที่เน้นที่08ครับชุดรองก็08ครับมาลุ้นกันนะครับใน4ชุดนี้จะเดินหรือไม่ครับสูตรหลัก10หลักหน่วยจะจับคู่ได้ถูกหรือไม่ครับนี่คือข้อมูลแนวทางหวยฮานอย มาได้ทั้ง3ฮานอยครับฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย VIP ครับแนวทางสูตรเน้นไปที่เลขท้าย2ตัวล่างหวยฮานอยปกติรอบ 18:15 น.ถึง 18:30 น.แล้วครับ มาสรุปหวยฮานอยทั้ง3ฮานอยครับพิเศษปกติและ VIP ครับในงวดประจำวันที่ 12 พฤศจิกายน 2564 จากเลขสูตรที่คำนวณได้นะครับ ในชุดเด่น 2 ตัวบนล่างครับในชุดเด่น 2 ตัวบนล่างจากการสรุปเลขสูตรที่สรุปจับคู่ไว้ครับในชุดเด่น 2 ตัวครับก็จะมี 14 19 64 69 53 58 03 08 ครับทั้งหมด 8 ชุดครับเป็นชุดเลขท้าย 2 ตัวนะครับมาได้ทั้ง 2 ตัวบนทั้ง 2 ตัวล่างทั้ง 3 ฮานอยพิเศษปกติและ VIP ครับมาลุ้นกันนะครับใน 8 ชุดนี้จะเดินหรือไม่ครับส่วนในชุดเน้นนะครับในชุดเน้น 3 ตัวบนเน้นไปที่ 669 ครับเน้น 669 ครับใน 3 ตัวบนครับ2 ตัวบน 69 ครับ2 ตัวบน 69 2 ตัวล่างเน้นไปที่ 58 ครับ 2 ตัวล่าง 58 ครับส่วนชุดรองครับ 3 ตัวบนชุดรอง 614 ครับ 614 รอง 2 ตัวบน 14 นะครับรอง 2 ตัวล่าง 08 ครับนี่คือชุดเน้นและชุดรองในชุด 3 ตัว 2 ตัวและ 2 ตัวล่างครับส่วนแนวทางเลขวิ่งครับแนวทางเลขวิ่งครับบนครับเน้นไปที่เลข 6 ครับล่างเน้นไปที่เลข 8 ครับถ้านำเลขวิ่งจับคู่จะได้ 68 อีกชุดหนึ่งนะครับนี่คือในชุด 2 ตัวนะครับในชุด 2 ตัวเน้นรอง 4 ชุดครับ 6 9 5 8 1 4 0 8 รวมทั้งเลขวิ่งจับคู่ 68 อีกชุดหนึ่งครับนี่คือข้อมูลเลขเด่นนะครับจากการสรุปนะครับจากการสรุปหวยฮานอยทั้ง 3 ฮานอยครับนี่ผมได้หาข้อมูลมาให้สมาชิกดูเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจครับมาลุ้นกันนะครับจะเดินตามสูตรหรือไม่ครับนี่คือข้อมูลแนวทางครับสมาชิกท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมโปรดใช้การพิจารณญาณในการรับชมก่อนตัดสินใจนะครับข้อมูลนี้เป็นแนวทางเลขสูตรที่คำนวณเท่านั้นนะครับจะเดินตามสูตรนี้หรือไม่ต้องลุ้นกันในงวดประจำวันที่ 12 นะครับข้อมูลนี้เป็นแนวทางให้สมาชิกเท่านั้นนะครับ ก็ขอให้สมาชิกทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมควรมีแนวทางสูตรการคำนวณ ของตัวท่านที่คำนวณได้นะครับนำมาเทียบมาเคียงกันครับจะได้ตัวเด่นที่ตรงใจท่านมากที่สุดนะครับ ขอบคุณสมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมชอบแนวทางการคิดคำนวณสูตรไว้ที่ผมได้หาข้อมูลแนวทางหวยฮานอยทั้ง 3 ฮานอยครับฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย VIP งวดประจำวันที่ 12 พฤศจิกายน 2564 ลงคลิปสมาชิกดูเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับจะได้เป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรหวยดีๆเลขเด่นๆลงคลิปให้กับสมาชิกท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมกันอีกในคลิปต่อไปนะครับขอให้สมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านโชคดีทุกคนนะครับถูกสลากหวยฮานอยทั้ง 3 ฮานอยครับฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย VIP งวดประจำวันที่ 12 พฤศจิกายน 2564 เฮงๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ